สวัสดีนักเรียนม สาม อีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ เกี่ยวกับปริมาตรของทรงกรวยนะคะ ทรงกรวยเนี่ยก็คือโคนนะคะ โคนไอติมอะค่ะนักเรียนที่นักเรียนเคยกินกันนะคะ กรวยเนี่ยจะมีลักษณะนะคะ ยอดจุดยอดของมันนะคะ จะเป็นจุดยอดแหลมนะคะ แล้วก็สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จักกับกรวยเนี่ยนะคะ ส่วนประกอบของมันที่สำคัญคือสูงตรงนะคะ สูงตรงเนี่ยเราจะใช้ h แทนนะคะ สูงตรง แล้วสูงเอียงเนี่ยคือส่วนสูงที่อยู่บนผิวข้างเนี่ยค่ะ วัดได้อย่างนี้เลยค่ะ วัดจากจุด x จนถึงจุด p เนี่ยค่ะ นี่คือสูงเอียงค่ะ สูงเอียงจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว L นะคะนักเรียน L เป็นตัวเขียนนะคะ ตัวเล็ก สูงตรง h นะคะ แยกกันให้ดีนะคะ แล้วกรวยเนี่ยจะมีปากเป็นวงกลมใช่ไหมคะ วงกลมเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของมันก็คือรัศมีค่ะ รัศมีจะให้ชื่อว่า radius ก็คือ r ค่ะ นี่คือส่วนประกอบนะคะ เราจะมาดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อที่เป็นรูปคลี่ของกรวยนะคะ ข้อหนึ่ง ผิดนะคะ ไม่ใช่กรวย ข้อสอง ผิดนะคะ ทรงกระบอก ข้อสาม ผิดนะคะ ผิวข้างของพีระมิด ข้อสี่ ผิดนะคะ พีระมิด ข้อห้า ผิดนะคะ พีระมิดนะคะ ข้อหก ผิดนะคะ พีระมิด ข้อเจ็ด ผิดนะคะ เป็นผิวข้างของพีระมิด ข้อแปดเนี่ย ข้อ ข้อแปดเนี่ยถูกนะคะ นักเรียนเป็นผิวข้างของกรวย ก็เป็นกรวยเปิดอะค่ะ กรวยเปิดคือกรวยที่ไม่มีฝาปิดอะค่ะ ก็โค้งผิวข้างไปได้ พอไปประกบกันปุ๊บก็จะเป็นกรวยเปิด ต่อไปข้อหกนะคะ ผิดค่ะ เป็นพีระมิดนะคะ ข้อสิบถูกค่ะ เป็นกรวย ข้อสิบเอ็ดผิดค่ะ เป็นพีระมิด ข้อสิบสองผิดค่ะ เป็นพีระมิดค่ะ ลักษณะของกรวยเนี่ยรูปคลี่ออกมาเนี่ยจะได้เป็นสามเหลี่ยมฐานโค้งนะคะ กับวงกลมที่เป็นฝาปิดนะคะ เป็นฝาปิดหรือเป็นฐานของกรวย จะเป็นการหาปริมาตรของกรวยนะคะ volume of the cone นะคะ เราจะให้ปริมาตรของกรวยเนี่ยแทนด้วยสูตรเศษหนึ่งส่วนสอง พาย r กำลังสอง h นะคะ ซึ่ง พายเนี่ยเราจะแทนตัวเลขที่เอามาคำนวณคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะ r เนี่ยคือรัศมีนะคะ r กำลังสองก็คือมี r คูณกันสองตัว h ก็คือส่วนสูงนะคะพอเราจำสูตรนี้ได้แล้วเราก็จะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ จงหาปริมาตรของกรวย สูงเก้า รัศมียาวเจ็ด กำหนดพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เราจะได้สูตรของปริมาตรของกรวยนะคะ ปริมาตรกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h ต้องการหาปริมาตรใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายเราก็จะทิ้งไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน ก็คือปริมาตรค่ะ มีค่าเท่ากับ พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่ะ โจทย์บอกให้แทนแบบนี้ r คือรัศมี เจ็ด ค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ r เจ็ด แล้วก็สูง h เนี่ย เก้า นะคะ ได้ดังนี้ แล้วก็แทนเข้าไป r เป็น เจ็ด ต้องเป็น เจ็ด คูณ เจ็ด ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น r กำลังสองนะคะ เจ็ด คูณ เจ็ด แล้วก็คูณ h ก็คือสูงตรง ก็คือ เก้า เนี่ยค่ะ ได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ให้เราคำนวณนะคะ เราก็จะตัดทอนนะคะ เจ็ด ตัด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สุดท้ายก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด คูณ สาม เนี่ยค่ะ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด คูณ สาม แค่ สาม ตัวนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสอง หน่วยของปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ไปเป็นตัวอย่างข้อสองนะคะ จงหาปริมาตรของแก้วน้ำที่ทำด้วยกระดาษรูปกรวยกลม ก็คือหาปริมาตรของกรวยค่ะ ข้อนี้ให้หาปริมาตรของกรวยนะคะ แล้วเขาบอกอะไรมาบ้างคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของปากแก้ว หก เซนติเมตร ความสัมพันธ์ของเส้นผ่าศูนย์กลางกับรัศมีนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางคือ หก ใช่ไหมคะ รัศมีเนี่ยค่ะคือครึ่งหนึ่งนะคะตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ นี่คือรัศมี ดังนั้นรัศมีก็คือจะเท่าจะเท่ากับหกส่วนสอง ก็คือ สาม นั่นเอง นักเรียนก็แอบไปทดมาจากประโยคนี้นะคะ นักเรียนจะได้รัศมีเท่ากับ สาม แล้วก็กรวยสูงนี่คือสูงตรงค่ะ h ค่ะ เจ็ด เราได้ส่วนประกอบทั้งหมดนะคะมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h แล้วก็แทนสูตรเข้าไปเป็นหนึ่งส่วนสามคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r r เป็น สาม ค่ะ ก็สามคูณสามนะคะ อย่าลืมนะลูก r กำลังสองนะ r สามคูณสาม แล้วก็คูณกับ h คือ เจ็ด นะคะ h คือ เจ็ด ต่อไปตัดทอน สามตัดสาม เจ็ดตัดเจ็ด นะคะ เป็นหนึ่งหมดเลย ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสองคูณสาม เนี่ยเหลือตัวเนี้ย ยี่สิบสองคูณกับสาม ก็จะได้เท่ากับ หกสิบหก หน่วยของปริมาตรกรวยข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หก ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะโจทย์ให้เซนติเมตรมานะ ก็ปริมาตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ไปตัวอย่างข้อสามนะคะ กรวยเนี่ยมีรัศมียาว สามสิบห้า ตัวนี้คือ r นะคะ r สามสิบห้า นะคะ เขียนไว้ก่อน ปริมาตร สี่พันเก้าร้อย พาย ปริมาตรคือ v ค่ะนักเรียน เขียนแทนไว้ก่อน v สี่พันเก้าร้อย พาย กรวยจะสูงกี่เมตร นี่คือถามค่ะ กรวยจะสูงกี่เมตร ให้หา h ค่ะ เราต้องแปลออกมาเป็นตัวแปรที่สูตรกันนะคะ h คือส่วนสูงนะคะ เราก็ใช้สูตรปริมาตรกรวยเลย เพราะโจทย์ให้ปริมาตรกรวยมา ก็เลยต้องเลือกใช้สูตรปริมาตรกรวย ปริมาตรกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h นะคะ แต่ทีเนี้ยเวลานักเรียนจะแทนสูตรนี้นะคะ ปกติแล้วอะข้อข้างบนอะเราหาปริมาตรใช่ไหมคะ เราก็เลยมาแทนตัวเลขแต่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้นะคะ โจทย์ให้ปริมาตรมาค่ะ แสดงว่าฝั่งซ้ายเนี่ย v เนี่ยจะเป็นค่าของปริมาตรของกรวยก็คือ สี่พันเก้าร้อย พาย ฝั่งซ้ายของสมการนะคะ และเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะ ฝั่งขวาก็แทนสูตรลงไปเป็น สี่หนึ่งส่วนสาม พาย พายไม่ต้องเปลี่ยนค่านะคะ เพราะเห็นพายฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะตัดกันนะคะ แทนค่าพายลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้ว r กำลังสองเนี่ย r คือ สามสิบห้า เราก็ใช้คูณ สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า แล้วก็คูณกับ h h เนี่ยไม่รู้ไงคะ โจทย์ให้หา h ก็เลยต้องติดตัวแปร h ไว้ เราเลยจะได้สมการเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปริมาตรกรวยโจทย์บอกมา สี่พันเก้าร้อย พาย เศษหนึ่งส่วนสาม ล่อลงมา พาย ล่อลงมา r เนี่ยคือ สามสิบห้า โจทย์บอกมา r กำลังสอง ก็เลยเป็น สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า h นะคะ โจทย์จะให้หา h ค่ะ ก็เลยติดตัวแปร h ไว้ ทีนี้เราจะมาแก้สมการนี้กันนะคะ นักเรียนสังเกตค่าพายนะคะ ค่าพายกับค่าพาย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามีอะไรที่เหมือนกันเราจะตัดกันได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าพายเนี่ยมันคูณอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะย้ายมาหาร พอมันย้ายมาหารปุ๊บมันก็พายตัดพายนะคะ พายหนึ่งพาย พายหนึ่งพายเห็นไหม ตัดตัว a เพราะฉะนั้นถ้าเราขี้เกียจย้ายเราก็ตัดไปเลยตรงนี้ค่ะ ซ้ายกับขวามีอะไรที่เหมือนกันก็ตัดกันได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการย้ายข้างของสมการ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นตัวแปรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะต้องย้ายตัวเลขพวกนี้ย้ายหนีตัวแปรมาให้หมดค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเหลือ สี่พันเก้าร้อย เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยสามเนี่ยหารอยู่ ย้ายมาคูณ แล้วก็ สามสิบห้า กับ สามสิบห้า เนี่ยคูณ h อยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยย้ายมาหารค่ะ ย้ายมาทั้งก้อนเลยนะ ย้ายก้อนเนี่ยค่ะ ก้อนนี้มันคูณอยู่ใช่ไหมคะ ก็ย้ายก้อนนี้มาหาร ก็จะมีค่าเท่ากับ h ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว นี่คือการแทนสูตรเพื่อหาค่าตัวแปร h นะคะ แล้วตรงนี้เราจะทำยังไงกับมัน ก็คือเราจะต้องคิดเลขค่ะ ก็ต้องตัดทอนนะคะ เราก็ต้องหาแม่สูตรคูณก่อน ครูก็นึกถึงแม่เจ็ดนะคะ เพราะว่า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า นะคะ เราก็ท่องแม่เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ดึงศูนย์ขึ้นมาค่ะ สองตัวนี้ดึงขึ้นมา ต่อไปครูก็นึกถึงแม่เจ็ดอีกแล้ว เจ็ดกับสามสิบห้าอีกแล้วนะคะ ก็ตัดอีก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ดึงศูนย์ขึ้นมาสองตัว เจ็ด ห้า สามสิบห้า เอ่อ หนึ่งร้อยกับห้านะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบ เป็นหนึ่งร้อย ตอนนี้ก็ยังเหลือ ยี่สิบ เหลือ สาม เหลือ ห้า ฝั่งนี้นะคะ ก็จะตัด ห้า ตัดกับ ยี่สิบ อีกนะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ตอนนี้เหลือแค่ สี่ กับ สาม นะคะ ข้างบน ข้างล่างกลายเป็น หนึ่ง เป็น หนึ่ง ไปหมดแล้วนะคะ ก็จะตอบว่า h เนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่คูณสาม ได้ สิบสอง ค่ะ เวลาเราตอบเนี่ยนะคะ หน่วยของความสูงนะคะ ก็จะมีค่าเป็นเซนติเมตรเฉยๆนะคะ นักเรียน เราก็จะตอบว่าความสูงเนี่ย สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ค่ะเป็นแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง เนี่ย จะให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกทำเป็นการบ้านนะคะ ก็คือใช้สูตรหาปริมาตรกรวยค่ะ ปริมาตรกรวยสูตรว่ายังไงนะคะ ลองเอามาใช้ดูนะ นี่ก็หาปริมาตรกรวยแล้วนะคะ ข้อสองนะคะ ข้อสามเนี่ย กรวยอันหนึ่งมีความยาวเส้นรอบฐานเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นิ้ว เขาหมายความว่าเส้นรอบวงอะค่ะ ความยาวของเส้นรอบฐานตรงนี้ค่ะ หนึ่งสามสอง นะคะ เส้นรอบวงเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง สูง h เท่ากับ ยี่สิบแปด ปริมาตรจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ปริมาตรจะเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะหาปริมาตรกรวยได้ นักเรียนดูนะ ปริมาตรของกรวยเนี่ย สูตรมันคือเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h พายเนี่ยเราสามารถแทนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดได้ r เนี่ยคือรัศมี ไม่มี ไม่บอกมาฮะ h เนี่ยบอกมา แสดงว่า h เนี่ยรู้แล้ว สิ่งที่ไม่รู้คือ r แต่ทำไมให้เส้นรอบวงมาล่ะ แสดงว่าเขาใบ้มา เราต้องหาจากเส้นรอบวงหา r ออกมานะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ใช้สูตรเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r หารัศมีออกมาก่อน เราก็ใช้สูตรนี้นะคะ เส้นรอบวงมีค่าเท่ากับสอง พาย r นะคะ นักเรียนใช้สูตรนี้เป็นสูตรตั้งต้น เพราะโจทย์ให้เส้นรอบวงปักรอบนี้มาใช่ไหมล่ะ เส้นรอบวงเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสอง เอามาแทนฝั่งซ้าย หนึ่งร้อยสามสิบสอง มีค่าเท่ากับสอง คูณพายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ติดไว้ นี่คือ r รัศมีที่เราต้องการจะหานะคะ ทีนี้เราก็จะย้ายข้างพวกนี้ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง คูณเจ็ดหารอยู่เนี่ยย้ายเจ็ดมาคูณ แล้วไอ้ตัวที่สองกับยี่สิบสองเนี่ยมันคูณอยู่ใช่ไหมคะ ย้ายมาทั้งก้อนเลยค่ะ ย้ายมาหารนะคะ ย้ายแบบนี้เลย เท่ากับ r แล้วเราจะได้คิดเลขค่ะ พอเราคิดเลขปุ๊บ เราก็จะได้คำตอบนะคะ การคิดเลขก็คือเราจะต้องตัดทอน เลขก็ต้องตัดทอนนะคะ เราจะตัดทอน สองกับหนึ่งร้ อยสามสิบสอง ก่อนนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง เหลือเศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง ต่อไปเราจะตัดทอน ยี่สิบสอง กับ หกสิบหก นะคะ ใช้แม่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด หก หกสิบหก แล้วเราก็ยังตัดทอน สอง กับ หก ได้อีกนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ข้างล่างเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งไปหมดแล้วนะคะ ข้างบนเหลือ สาม กับ เจ็ด ค่ะ เราก็จะได้รัศมีนะคะ รัศมี R เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้รัศมีแล้ว พอได้รัศมีปุ๊บ เราก็จะเอามาแทน R ตรงนี้ที่เรายังขาดไปค่ะ เราต้องการหาปริมาตรใช่ไหมคะ จากสูตรเนี่ยขั้นตอนที่สองฝั่งขวาเนี่ยนะคะ ปริมาตรของกรวย เราก็แทนสูตรเป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ R แต่ R นี่เป็น ยี่สิบเอ็ด แต่ R มีสองตัวนะคะ R คูณ R แล้วก็คูณกับ h h คือ ยี่สิบแปด เนี่ยค่ะ ยี่สิบแปด จดออกมา R เนี่ย ยี่สิบเอ็ด หามาแล้วนะคะ ก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะมาคำนวณนะคะ ตรงเนี้ยปริมาตรของกรวยเนี่ยหาได้แล้วจากตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายคือไม่ได้ครูไม่ได้เขียนลงมาลูกจะเขียน v ลงมาก็ได้นะคะ หรือไม่ได้เขียนลงมาก็ได้คือมันเท่ากับเท่ากับเท่ากับลงมานะคะ ก็ได้ v เท่ากับใช้สามตัดกับยี่สิบเอ็ดก่อนนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ใช้เจ็ดตัดเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะเหลือตัวเลขแค่สามตัว นั่นก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบแปด นะคะ ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้วนะคะ โจทย์ให้นิ้วมานะคะ ให้นิ้วมา เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องเป็นปริมาตรเป็นลูกบาศก์นิ้ว คำตอบเท่านี้ค่ะ สี่นะคะ จงหาปริมาตรของกรวยที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถบรรจุอยู่ในพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แล้วกรวยที่ใหญ่ที่สุดที่จะบรรจุได้ต้องเป็นกรวยที่ปากมันเนี่ยติดชิดกับขอบของฐานของพีระมิดพอดี ดังรูปนี้นะคะ นี่คือกรวยที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถบรรจุได้ โดยมุมยอดใช้ร่วมกัน นี่นะคะ มุมยอดใช้ร่วมกัน ส่วนสูงเนี่ย ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าส่วนสูงของพีระมิดกับสูงศูนย์กรวยเนี่ย อันเดียวกันนะคะ ส่วนสูงของมันคือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ h เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ฐานยาวด้านละ สิบสี่ หมายความว่าฐานของพีระมิดนะคะ ยาวด้านละ สิบสี่ นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ย พีระมิดสี่เหลี่ยมฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ สิบสี่ สิบสี่ หมดเลย ทีนี้เนี่ยมาดูรูปนี้ ถ้าตรงนี้เป็นฐานของพีระมิดยาวด้านละ สิบสี่ แสดงว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงนี้นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ต้อง สิบสี่ เท่ากัน แล้วครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางคือรัศมีไง รัศมีก็คือ เจ็ด ไง สิบสี่ส่วนสอง ได้ เจ็ด นะคะ อันนี้เราได้ h เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แล้ว r เท่ากับ เจ็ด แล้วเขาบอกว่า จงหาปริมาตรของกรวยที่ใหญ่ที่สุดที่บรรจุอยู่ในนี้ นี่ไง ปริมาตรของกรวยก็หาได้จาก h กับ r เราก็ใช้สูตรปริมาตรของกรวย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลัง สอง h ได้ r กับ h มาก็เพียงพอแล้วค่ะนะคะ r พายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ก็คือ เจ็ด ค่ะ คิดมาจากตรงนี้ค่ะ ฐานของ พีระมิด สิบสี่ ครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ด นะคะ คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด นะคะ r กำลังสอง ก็คือคูณ เจ็ด คูณ เจ็ด แล้วก็คูณ h h ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เห็นไหมเหมือนจะยากนะคะ แต่ง่ายมากเลย นักเรียนต้องคิดให้ออกว่ากรวยที่บรรจุที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย มันจะต้องปากมันจะต้องชนขอบพีระมิดพอดีอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็จะคิดข้อนี้ได้นะคะ พอได้ตัวเลขตรงนี้มาปุ๊บก็คำนวณค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สาม กับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปตัด เจ็ด ค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เท่ากับ ตอนนี้จะเหลือแค่ ยี่สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด นะคะ ได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนไปทำในการบ้านนะคะ สองข้อนี้นะคะ หาปริมาตรง่ายๆนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ